ยม ฉันชื่อลิลลี่ อยู่ปี1ห้อง3เหมือนเธอน่ะ
อ๋อ แต่ฉันไม่รู้จักเธอเลยนี่นะ
ก็เวลาเรียนเธอหลับตลอดนี่ ฉันว่าแม้แต่อาจารย์หน้าตาเป็นยังไงเธอก็ไม่รู้ละมั้ง
<laughs>
ถ้างั้นเอาโยโย่นี่ไปลองเล่นก่อนนะ
เฮ้ย เฮ้ยอะ เยี่ยมจริง ๆ เลย ไม่ว่าจะเล่น liner หรือเล่น circle ก็ลื่นหมด สมแล้วที่เป็นมิลาช ยอดเลย
นายเล่นเก่งเหมือนกันนี่
แงอยู่แล้วสิ ฉันไปลงชื่อคัดตัวเข้าทีม Blazing แล้วด้วยนะ อีกไม่นานเธอก็จะได้เห็นฉันในสนามแข่งอะ
นายนี่เหมือนฉันเลย อยากเข้าทีม Blazing เหรอ ฉันฝันมาตลอดว่าจะได้เข้าทีมนี้น่ะ เสียดายปีที่แล้วที่พวกเขาแพ้ให้กับทีมซูเปอร์ทอร์นาโด แต่ฉันว่าทีมซูเปอร์ทอร์นาโดฝีมือก็งั้นๆแหละ ปีนี้ถ้าเราพยายามนะต้องเอาชนะทีมนั้นได้แน่เลย
ทีมเบรสซิ่งเนี่ยเก่งขนาดนั้นเชียวเหรอ
นายเป็นใครอ่ะ
ใช่กล้าดียังไงมาดูถูกทีม Blazing
ฉันคือสมาชิกใหม่ของทีมซุปเปอร์ทอร์นาโด ชื่อชาว
ก็แค่เด็กใหม่นี่หว่า ไม่เห็นจะแน่แค่ไหนเลย
มากไปแล้วนะฉันจะให้นายเห็นความร้ายกาจของเซนเทาลัส
อืม
นี่เจ้าหนูนายกล้าแข่งกับฉันตอนนี้ไหมล่ะ
แข่งก็แข่งเซ่
โอเค แค่นายเล่นเหมือนกับที่ฉันเล่นได้ก็ชนะไปเลย เข้าใจนะ
สบายมาก เด็กใหม่ทีมซุปเปอร์ทอร์นาโด ดูสิจะแน่แค่ไหน
เช่าโยโย่คู่ใจเซนทอรัส
เตรียมตัว ไซไวเดอร์
เจ้านี่ฝีมือไม่เลว ไซไวเดอร์
โหนี่ใช้ได้ฮะ
ยอดเลยดูท่าวิลเลียมคงไม่แพ้แน่
Magic Glove เฮ้ย ย่า
Magic Glove
โอ้ยยอดไปเลย นายยอมแพ้หรือยัง
ยอมแพ้ฝันไหมเหอะ
ว่าไงล่ะ มันมีท่าที่ยากกว่านี้เหรอ
อย่าได้ใจนักไหนดูท่านี้ก่อน moonsault backflip
ใครจะกลัวเล่า moonsault backflip ฮ่า เฮ้ย thunder ของฉันฮะ อ๋อ
ฮะ น้องชายเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คือผมเพิ่งจะแข่งแพ้มาครับ
เธอชอบเล่นโยโย่มากเหรอ
อืมครับ ไว้โตแล้วผมจะเป็นนักโยโย่อะ
งั้นเหรอ
พี่ชายก็เล่นโยโย่เหรอ พี่สอนผมหน่อยได้ไหมครับ
เออ ถ้างั้นพี่จะเล่นให้เธอดูนะ
พี่เก่งจังเลย มีท่าที่ยากกว่านี้อีกมาก อยากดูจัง
จะลองดู Super Speed Wiring
我们在阳光灿烂一天出发，心中许下的承诺，大家一生也信守蓝天之下的约定。天大地大，各不同的路，你和我要踏上成长的旅途。漫长路上感到孤独迷惑，请你相信我。抬头看看天空，深深呼吸，怀抱着信念。白的云，蓝的天，风雨过后会重现。不管分开多远，共鸣心声在耳边。白的云，蓝的天，梦想终于会实现。在同一天空下，纵横地平线，并肩向前。
白的云，不管分开多远，共鸣心声在耳边。哦，蓝的天，在同一天空下，纵横地平线，并肩向前。
Blessing ที่สุดใจ ชัยชนะรออยู่ไม่ไกล เราจะมีกันและกันสู้เราจะไม่ยอมแพ้จะไปให้ถึงจุดหมาย Blessing ที่คือพลัง มุ่งมั่นจนใจรู้เป็นไฟ เธอจะเดินไปกับฉันจับมือกันไม่ทิ้งฝันวันนั้นจะเป็นวันของเรา จงฝึกฝนอย่าหยุดยั้งต้องควบคุมให้แม่นยำรวมจิตใจและรวมร่างกายให้เป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียว Blessing Team จงยกมือแล้วชูขึ้นฟ้าให้อย่างมั่นใจ ใช้พลังที่อยู่ในมือส่องแสงผ่านลูกกลมๆและหมุนให้ทุกคนรู้ไป Blazingteens เปล่งเสียงร้องข้างนอกกลองฟ้าให้อย่างสุดใจ ให้กับความรักความเชื่อใจข้างในพลังของเราพลัง Blazing Team
Blazingteens ศึกชิงแชมป์โยโย่เพชรภาค 3 ตอนที่ 4
เชอะโยโย่ของนายพังแล้ว ใครกันแน่ที่แพ้น่ะ
ยังเหลืออีกคนหนึ่ง ฉันจะแข่งกับนายเอง แต่คราวเนี้ยนายเป็นฝ่ายทำตามฉันบ้างนะ
ลิลี่โยโย่คู่ใจมิราช
Split the Atom
ลิลลี่เล่นโยโย่เก่งอย่างนี้เชียวเหรอฝีมือไม่เลวแต่คิดชนะฉันน่ะมันยังเร็วไป Split the Atom โอ้โอ้ เฮ้ยขี้นกเหม็นน่ะเปื้อนหมดเลย
ลักกี้
ฮ่าฮ่าฮ่านายเล่นไม่ได้แพ้แล้ว
พวกนายโชคดีแต่ฝากไว้ก่อนเถอะฉันจะมาเอาคืนแน่
เย้
เย้ ฮะหมอนั่นฝีมือห่วยแตกยังกล้ามาท้าเราวอนหาเรื่องชัดๆเลย
ก็แค่โชคดีน่ะ เผอิญฉันเป็นคนดวงดีเป็นพิเศษนะ
<laughs>
ดังนั้นนายก็ระวังตัวให้ดี อย่าทำให้ฉันโกรธซะล่ะเอาจริงสิโยโย่ของนาย
เสร็จกันแต่ขนาดนี้ฉันจะเอาอะไรไปแข่งอ่ะ
ไม่ต้องห่วงนะ ฉันรู้จักคนคนหนึ่งที่ซ่อมได้ทุกอย่าง เขาต้องช่วยนายได้แน่ พี่แซนดี้
เธอคือ
ฉันคือลิลี่เป็นเด็กปีหนึ่งค่ะ จะมาขอสมัครแข่งคัดตัวเข้าทีมนะ
แล้วเธอรู้จักฉันได้ยังไงล่ะ
พี่แซนดี้เป็นผู้จัดการทีม Blazing และฉันได้ยินชื่อพี่มานานแล้ว ความจริง ที่มาวันนี้เพราะมีเรื่องอยากให้พี่ช่วยนะคะ
มีอะไรเหรอ
รีบเข้ามาสิ
เธอเองเหรอ
อ๋อผมจำได้แล้ว พี่เป็นคนในทีม Blessing นี่นะ
<laughs> ไม่ต้องห่วงนะ ซ่อมได้แน่นอน
วันนี้สวยมากๆเลย เล่นไปแค่ครึ่งทางเชือกก็ขาดซะแล้วอ่ะ
เชือกเก่าขนาดนี้คงจะเปลี่ยนตั้งนานแล้วล่ะนะ ฉันว่าเธอคงไม่เคยดูแลโยโย่เลยละสินะ ใช่ไหมล่ะ
เล่นโยโย่ต้องดูแลด้วยเหรอ
โอ้ยเธอเป็นนักโยโย่ได้ไงเนี่ย
ทิ้งโยโย่ไว้ที่นี่แหละ เดี๋ยวฉันจะซ่อมให้เองนะ
ยอดเลย ขอบคุณค่ะ
เออ เดี๋ยวก่อน เธอกับแจ็คกี้มีเรื่องอะไรกันเหรอ ทำไมถึงแข่งกับเขาได้ล่ะ
ไอ้เจ้าบ้านั่นน่ะเหรอ ผมเจอหมอนั่นตอนไปเล่นโยโย่กับพวกเด็กๆที่ริมแม่น้ำน่ะ เขาบอกว่าผมเล่นโยโย่ไม่เป็น ไม่คู่ควรที่จะเล่น ก็เลย แค่เล่นโยโย่ทำไมต้องมีกติกามากมาย แค่สนุกก็พอแล้วนี่นะ
ใช่เล่นโยโย่น่ะ แค่สนุกก็พอแล้ว
ไม่คุยแล้วไม่คุย พูดถึงหมอนั่นแล้วของขึ้นจริงเลย เฮ้ยจริงด้วย ผมไม่อยากจะเจอเขาที่นี่ไปก่อนนะพรุ่งนี้เจอกัน
บายค่ะพี่แซนดี้ วิลเลียม
แจ็คกี้ ที่เธอได้เจอเขาอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะ พี่เก่งจังเลย มีท่าที่ยากกว่านี้อีกไหมครับ
ฮึบ ฮ่า ฮึบ
โอ้โหพี่เก่งจริงๆอะหากผมโตขึ้นจะต้องเก่งเหมือนพี่ แล้วก็เอาชนะทุกคนให้ได้เลย
ความจริงอะนะ แพ้ชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอก ตอนเธอเล่นโยโย่นะมันสนุกไหมล่ะ
สนุกสิ
ยา เฮ้ย นี่แน่ดังอึ๊บ ฮึบ yes ที่แท้ฉันก็มีพรสวรรค์ด้านบาสเหมือนกันนั่นเนี่ย
เฮ้ย จะได้ยืนฝันกลางวันเอาลูกบาสคืนมา
อะ ได้เลยพี่
วิลเลียม
ฮะ
วิลเลียม ดูโยโย่ลูกนี้สิ
ว้าว ซ่อมเสร็จแล้วเหมือนของใหม่เลย
ลูกนี้ modify แล้วนะ
Modify เหรอ
ไม่รู้สึกเลยเหรอ ว่าโยโย่ในมือมันต่างไปจากโยโย่ลูกเดิมน่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าฉันปรับแต่งโยโย่ลูกนี้ โดยการนำชิ้นส่วนใหม่มาประกอบเข้าด้วยกันน่ะ
ปรับแต่งเหรอ
ใช่แล้ว ทันเดอร์ของเธอน่ะพอสำหรับเทคนิคเบื้องต้นเท่านั้น ตอนนี้เทคนิคเธอดีขึ้น โยโย่ที่ใช้ก็ต้องดีขึ้นตามไปด้วย ฉันเปลี่ยนเพลาโยโย่เป็นแบบตลับลูกปืน แถมยังเพิ่มแหวนด้านนอก ต่อไปเวลาเล่น off string จะได้มีแรง แถม spin ได้นานขึ้นด้วยนะ
ว้าว ยอดไปเลย ขอบคุณมากนะครับพี่แซนดี้
เดี๋ยวก่อน หากเธออยากได้โยโย่ลูกนี้ก็มีข้อแม้นะ
ข้อแม้อะไรเหรอ
นั่นคือเธอต้องผ่านการคัดเลือกเข้าทีมที่จะมาถึงให้ได้ซะก่อนนะถึงจะได้
ไม่ต้องห่วง ผมจะไม่ยอมให้เจ้าบ่าแจ็คกี้มาดูถูกผมแน่
ดีเลย
ทีม Blazing ฉันมาแล้ว Moonsault backflip Double UFO Super Speed Withdraw UFO เฮ้ย เฮ้ย เย้ เย้
เย้ นายเล่นดีกว่าเมื่อก่อนมากเลย หลัง modify โยโย่แล้วฝีมือนายก้าวหน้าขึ้นเร็วมาก
จริงเหรอ แต่ว่าถึงฉันจะเล่นโยโย่ได้ถูกต้องตามมาตรฐานนะ แต่ก็มีบางท่าที่ฉันยังเล่นยังไงก็ไม่ถูกต้องสักทีอ่ะ
ด้วยพรสวรรค์ของนายบวกกับการฝึก ฉันเชื่อว่าต้องทำได้แน่น่ะ
ฉันก็มั่นใจ แถมหลังจากการฝึกในช่วงที่ผ่านๆมาแล้ว ก็รู้ว่าท่าที่เล่นได้ เพราะการทุ่มเทฝึกฝนน่ะมันน่าภูมิใจมากจริงๆเลย เพียงแต่อีกไม่นานก็จะถึงวันคัดตัวแล้ว ฉันก็ยังไม่มั่นใจมากนัก
ไม่ต้องกลัวหรอกนะนายเล่นท่าไหนไม่เป็นเดี๋ยวฉันสอนให้เอง
ฮึเราเป็นคู่แข่งกันไม่ใช่เหรอ
ไม่แน่นะ เราสองคนอาจจะได้เข้าทีม Blazing กันทั้งคู่เลย พอถึงตอนนั้นเราก็เป็นเพื่อนร่วมทีม อีกอย่างเธอไม่คิดเหรอว่าก้าวหน้าไปพร้อมกันมันไม่เหงาน่ะ
ใช่
ที่สำคัญนะ ฉันเป็นคนดวงดี ต้องเข้าทีม Blazing ได้อยู่แล้ว Lucky
งั้นเราก็มาฝึกด้วยกันเพื่อจะได้เข้าทีม Blazing พร้อมกัน
แจ็คกี้ เคนกับเจอรี่ยังไม่มาอีกเหรอ แจ็คกี้
หืม ทำไมเธอต้องช่วยเจ้านั่น modify Thunder ด้วยอ่ะ
มีปัญหาตรงไหนเหรอ เทคนิคการเล่นของวิลเลียมก้าวหน้าขึ้นนะ โยโย่ที่ใช้ก็ต้อง modify เหตุผลเนี่ยเธอก็น่าจะรู้ดีนี่
เธอยังไม่รู้ว่าหมอนั่นเห็นโยโย่เป็นอะไร เขาเห็นโยโย่เป็นแค่ของเล่นนะ หรือเธอคิดว่าเขาคู่ควรกับทันเดอร์เลยอยากให้เข้าทีมเบลสซิ่งนะ
ใช่แล้ว ฉันอยากจะให้เขามาเข้าทีมเบรสซิ่งอะ
ฮะนี่เธอ ต่อให้เขาเข้าได้ ก็มีแต่ทวงทีมเรานะ
ก็ดีกว่าคนที่คิดจะออกจากทีมอย่างเธอนะ
เออ คือฉัน
เฮ้ยกัปตัน
กัปตัน
จะลาออกจากทีมเหรอ
จะลาออกจากทีมเหรอ
เรื่องนี้ไว้คุยกันที่หลัง แต่แซนดี้ ฉันไม่ยอมให้หมอนั่นเข้าทีมเราหรอก ที่สำคัญ เขาไม่มีทางผ่านการคัดตัวอย่างแน่นอน
แปลว่าถ้าวิลเลียมผ่านการคัดตัว เธอก็ยินดีรับปากทุกเรื่องสินะ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ
ได้ ถ้าวิลเลียมผ่านการคัดตัวครั้งนี้ได้ เธอต้องรับปากว่าจะอยู่ทีมเราต่อนะ
ฮะ
ฮะ
เฮ้ย
แซนดี้เรื่องที่เธอท้าพนันกับกัปตันทำไมถึงไม่เกี่ยวกับวิลเลียมอะ วิลเลียมกับกัปตันเคยมีเรื่องอะไรกันอย่างนั้นเหรอ
ที่จริงฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่ว่าลางสังหรณ์บอกน่ะว่าวิลเลียมอาจจะเปลี่ยนความคิดแจ็คกี้ได้ โดยเฉพาะตอนเนี้ยแจ็คกี้ก็ตั้งใจจะลาออกให้ได้เท่านั้น เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้แล้วก็ต้องลองวัดดวงดู
ฮะ ถ้าอย่างนั้นก็
อืม
ว้า เอ้ย ไง เอ้ย โอ้ โอ้ยพลาดอีกแล้วเราทำไมเป็นแบบนี้
ที่นายพลาดอ่ะเพราะโยโย่นายมีปัญหาไงล่ะ
เหรอ นายคือคนที่วันนั้นไปสมัครคัดตัวพร้อมกับฉันแน่
ใช่ฉันชื่อวิลเลียมอยากรู้ไหมว่าทำไมนายถึงเล่นไม่ได้สักทีอ่ะ เอาโยโย่ของนายมาให้ฉันดูหน่อยสิ
เหรอ
ท่าทางนายไม่เคยรักษาโยโย่เลยเลยสิท่า
เอาโยโย่ก็ต้องดูแลด้วยเหรอเนี่ย
<laughs> คราวนี้ถึงตาฉันแสดงฝีมือบ้างแล้ว แค่ดูโยโย่ของนายก็รู้แล้วว่านายไม่ใช่นักโยโย่ คนที่เป็นนักโยโย่น่ะจะต้องมีโยโย่ที่เหมาะสมกับแนวการเล่นของตัวเองนะ อ่ะดูนี่ซะ
ว้าวทันเดอร์นี่เขาบอกว่าใช้อันนี้แล้วจะเล่นท่าอะไรมันก็ลื่นไปหมดจริงหรือเปล่า
ฮ่าฮ่าใช้ได้แต่ด้วยฝีมือนักเล่นระดับชั้นน่ะมันก็งั้นๆแหละ
โอ้โหนายเก่งขนาดนั้นเชียวเหรอ
อยู่นั่นอยู่นั่นไปแล้ว
เฮ้ย
ไปกับเรา
เร็วเร็ว
จะทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้
เร็วมานี่มานี่เร็วเร็วเร็ว
ปล่อยฉันนะปล่อยฉันปล่อยฉันปล่อย
ไป
เอ้ย
ฉั
โดนหิ้วไปแล้ว
น โอ้ยเฮ้ยพวกนายทำอะไรฉันอ่ะ
อืม
เฮ้ย
อืม
อย่าเข้ามานะ
เออ <laughs> หวัดดีวิลเลียมได้ยินว่านายสมัครแข่งคัดตัวเข้าทีมใช่ไหมะ
เอาอย่างนี้มาไหนมาซ้อมกับพวกเราได้คนในทีมอย่างเรามา train ให้โดยเฉพาะรับรองผ่านฉลุยแน่ คิดว่าไงอ่ะ
ใจดีแบบนี้ต้องมีแผนการร้ายแน่นอนบอกมานะพวกนายต้องการอะไรจากฉันกันแน่
<laughs> บอกตามตรง ตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉันเห็นนาย ก็รู้ทันทีว่านายมีพรสวรรค์ในการเล่นโยโย่ นายคือคนที่ทีมเรซซิ่งของเราต้องการได้ตัวมาร่วมทีมนะ
ที่สำคัญก็คือ นอกจากพรสวรรค์แล้วนายยังหล่อมากอีกด้วย ทีมเรซซิ่งจะปล่อยคนเพียบพร้อมอย่างนายหลุดมือไปได้ยังไงเล่า
ดังนั้นพวกเราเลยตัดสินใจว่าจะช่วยให้นายเข้าทีมเรซซิ่งให้ได้เลย
ถือว่าพวกนายตาแหลมมาก ฉันไม่เพียงมีพรสวรรค์แถมยังหน้าตาดีอีกต่างหาก หุ่นก็ perfect หากพวกนายไม่เลือกฉัน รับรองเสียดายแง่มๆแต่ว่าของฟรีไม่มีในโลกนะเพื่อน
ฮะ
จู่ๆพวกนายน่ะเหรอจะมาช่วยฉันไม่เชื่อหรอกนะ
คือว่าหากนายเข้าทีมไม่ได้กัปตันของเราก็จะลาออกนะ
เฮ้ย
ฉันเข้าหรือไม่เข้ามันไปเกี่ยวอะไรกับไอ้เจ้าหมอนั่นด้วยเล่าบันท่อ
นี่
แล้วเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่เนี่ย
กัปตันเราตัดสินใจจะลาออกจากทีมอ่ะผู้จัดการทีมเลยท้าเขาพนันว่า หากนายผ่านการคัดตัวครั้งเนี้ยกัปตันต้องอยู่ต่อ
ไอ้เจ้าบ้านั้นมันดูถูกฉันชัดๆเลย
ดังนั้นครั้งนี้ไม่ว่ายังไงนายต้องผ่านการคัดตัวให้ได้นะ
พวกนายล้อเล่นหรือเปล่าไอ้เจ้าบ้านั่นแหละออกไปน่ะดีแล้วฉันไม่ยอมตกเป็นเครื่องมือไปแข่งค่าตัวอะไรนั่นที่พวกนายหรอกนะ ไปหากัปตัน